โอเค วันนี้กลับมากับช่อง song jirapat กันแล้วนะครับ ซึ่งเราหายไปกับการเล่น Obby But You Are on the Bike นานมาก ซึ่งวันนี้ผมก็จะกลับมาเล่นแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เรามาอยู่ World 9 ซึ่งรอบนี้เป็น EP 8 ใช่ไหม ถ้าไม่ใช่ก็เดี๋ยวผมจะลงให้นะครับ โอเค มา เดี๋ยวเราไปกัน ก็ อันนี้ด่านที่ 1 ฮะ อุ๊ย โอเค รอดอยู่นะครับ งั้นก็ อุ้ย อุ้ย อ๋อ โอเค อันนี้ก็ โอเค มา แล้วก็ อุ้ย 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 ไป อุ้ย อุ้ย อ๋อ อุ้ย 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 เกือบตายครับ โอเค รอนะฮะ โอเค แล้วก็ไป โอเค มาจุด checkpoint แล้วนะฮะ อุ้ย อ่ะ ตายนะ อุ้ย เดี๋ยว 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 โอเค รอดนะครับ ไป โอ้โห อันนี้อย่างไวเลยนะครับ งั้นก็ โอเค เซฟแล้วนะครับ ไปต่อ อันนี้เป็นด่านยาวนะ อุ้ย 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 โอเค แล้วก็กระโดดมาตรงนี้ เรียบร้อย เซฟนะครับ ตรงนี้ก็กระโดดเฉยๆ แล้วก็ไป นี่ทรงตัวนะ ไม่งั้นจะตก อุ้ย อุ้ย ตรงนี้มีมีดด้วย ตรงนี้ก็มีอาริตาโร่ฮะ แต่กระโดด Obby นะ Obby but you are on ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ Obby but you are on the bike นี่ เล่นต่อ โอเค ไป เรียบร้อย เซฟนะครับ กระโดด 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 ระวังเลเซอร์ข้างบนฮะ เรียบร้อยรอดนะครับ แล้วก็กระโดดต่อ เฮ้ย มีเวลา เรียบร้อยครับรอดยี่ นี้ก็เราแค่กระโดด อุ้ยโอ้โห เย่รอด นี่ก็กระโดดไปเฉยอุ้ยเกือบตกนะครับ ตรงนี้บิน นี่เขาให้ตั้งหลักรอนะฮะแล้วก็ ยิง โอ้ย โคตรเจียน นี่ โอ้ ไปนะฮะ เรียบร้อย save นะครับ ไปต่อ ตรงนี้โอ้โหมีโซนสีเขียว โอ้โห นี่ มีแผ่นใส่นะฮะ เรียบร้อยรอดนะครับ เราต้อง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวถึงแล้วฮะถึงแล้ว นี่ โอเครอดนะครับ ไปนี่ก็ปั่นลงไปนะ ตรงนี้มีเวลาฮะไม่งั้นเราจะตก ถ้าเราอยู่นานเราก็จะตกนั่นเอง เรียบร้อยรอด อุ้ยเกือบตกนะ อุ้ยยอยอ ไปนะ อุ้ย อุ้ย เกือบตาย รอดนะฮะอันนี้ก็ซิกเซียกซิกเซียก นี้ลอยขึ้น มาแผ่นตรงนี้เราก็ อุ้ย ตกใจหมดฮะ นี้ก็ขึ้นไป ตรงนี้ก็แค่ กระโดด ตามตาที่สองฮะ อึ๊บ เรียบร้อยรอดนะครับ มาฮะ ผมขอสติก่อน อุ้ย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  รอดฮะไป ฮึบระวังฮะตรงนี้ เข้าไป อุ้ย โอ้โห เกือบตายฮะ ตรงนี้ save ฮะ แล้วก็ โอ้เกือบตายนะ นี้เราต้องรีบกระโดดไปนะฮะไม่งั้นหนาม อือฮึ นี่ก็บินขึ้น เรียบร้อยนะครับ รอด ตรงนี้ก็ค่อยๆกระโดดไป นี้ โอเค รอดครับ อุ้ย อ้าว อ๋อยังอยู่ อ้าวผ่าน ไปฝั่งถนนผ่านฝั่ง เย้รอดแล้วนะอาจจะมีโค้งนิดหน่อยนะครับ เย่รอดนะครับ ตรงนี้กระโดด ข้ามไปนะครับ ถ้าเราไม่มีจักรยานนี้นี่ถือว่ายากอยู่นะครับ ไป เฮ้ย ไป เรียบร้อยครับอันนี้ก็กระโดดไป ปัง อุ้ยเกือบตาย อุ้ย อ๋อไปตรงนี้ต่อเหรออ๋อนี่ไง แล้วก็ เรียบร้อยรอดครับ เย้ เฮ้ยเรามาไปสีฟ้ากัน ต้องรีบไปแล้วฮะ speedrun ไม่งั้นเวลาจะหมด ไป ไปปึ๊บ รอดครับ ปังปัง รอดครับเขารู อุ้ย ปึ๊บ โอ save แล้วนะครับ save ทันนะครับ ไปต่อนะครับ อุ้ยโดนนี่ ไป โอ้รอดครับ ไป ชึบ กระโดดอุ้ยกระโดดกระโดด กระโดด กระโดดข้ามเลยครับไปไป อุ้ย นี่ยังใหญ่เลยครับไป ปัง เข้ารู โอ้ ระวังนะ ไป อุ้ย บึก เรียบร้อยครับ save save ไป ปึ๊บ save สวัสดีเพื่อน ไปกันเพื่อน อู้ตรงนี้เอาไปนะฮะ ชึบ ไป เรียบร้อย กระโดดข้ามไป อู้ยอย เกือบฮะไป เฮ้ย ไป โอ้เกือบไม่รอดครับ ต้องไปฝั่งนี้ โอเค รอด อุ๊ยระวัง เกือบตายนะครับ นี่ก็บินขึ้นนะ 3%แล้ว เซนฮะอุ้ย เกือบ นี่ เข้าไปอุ๊ ฮึ ฮึ อู้ เกือบนะ ไป ข้าม อึ๊บ ตอนนี้เหนื่อยมากครับ ไป เข้าวงอุ๊ย ผมรู้ทำไงดี รู้แล้วไป ฮึบ รอดครับ ใกล้ 80% แล้ว เกือบครับ ไปสวัสดีเพื่อนจะตามไป คือ โอ้สวัสดี ไม่นะเพื่อนโอเคเพื่อนกลับมาแล้วเฮ้ยเราจะตาม เขาไป ได้ นี่ก็ คงต้องกระโดดไป โอ้โหเราตามมาเกือบ20 รอบแล้วเพื่อน อุ้ยยออุ้ยยอ เอ๊ ไปต่อฮึบ เซฟ อันนี้ระวัง ฮึบอุ้ยโดน เราจะตายเกิน20 รอบไม่ได้ 19แล้ว ข้าม ข้าม 20 รอบ ไป ฮึบ เกือบ ไป ฮึบ ไป เฮ้ย โอ้ ลองนี้ก่อนลองนี้ เกือบ อุ้ย ทาง ฮึบ ฮึบ เออ ปาบ ปาบ อุ้ย อ้าวเพื่อนมาแล้วไม่ ว้าว ไปละ อุ้ยอุ้ยมีตัวเด้งไหมอุ้ยไม่ ขึ้นไปยัง ฮึบ อุ้ย 95%แล้วนะครับนิดเดียว เย้ ตายไป2-3 รอบนะครับถือว่ายากอยู่เหมือนกันนะ ฮึบ รอดรอดรอด เย้รอดแล้วหนึ่งบันได อือฮึ ไป อู้ เย้รอดแล้วนะครับ อู้เหนื่อยอยู่เหมือนกันนะเนี่ยด่านที่เท่าไหร่นะด่านที่9ฮู้ ก็ฝากกด like กด share กด subscribe ด้วยนะครับ bye bye